วันนั้นฉันเข้าไปหาแฟนที่บริษัทไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องน่าอายขนาดนี้ อย่ารบกวนแฟนฉันเลยเขากำลังงานยุ่ง
แต่ว่าสิ่งที่ฉันเห็นเมื่อกี้
สิ่งที่เธอเห็นอะถูกต้องแล้วแหละแฟนฉันมีชู้
แต่คุณสองคนมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ
ผู้ชายอะต่อให้มันมีลูกมันก็ไม่หยุดหรอก
หลังคลอดเนี่ยเมียผมโคตรโทรมเลยผมนี่อายคนอื่นจริงๆเลย
พุงก็โย
อารมณ์ก็สวิงเวลานอนเนี่ยก็ละเมออีกเสียงโคตรดังเลย ฮัลโหล ผมทำงานอยู่ วันนี้ผมกลับช้าด้วยแค่นี้นะ ถ้าไม่มีอะไรสำคัญอ่ะก็ไม่ต้องโทรมา
ทำไมคุณออยไม่หย่าล่ะคะ
ปัญหาบางอย่างมันแก้ไม่ได้ด้วยการหย่าแต่มันแก้ได้ด้วยการแก้แค้น
คุณออย
ฉันหลอกเล่นฉันกลับบ้านก่อนนะ
ออยคุณซื้อปลาราคาแพงนี้มาทำไมเนี่ย
ก็คุณชอบกินปลานี่
ออย ผมไม่ใช่ต้องกินข้าวคุณทุกสามมื้อนะเช้ากลางวันเย็นอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอยู่วะผมทำงานเลี้ยงคนทั้งบ้านต่อไปนี้เนี่ยผมจะลดเงินเดือนคุณเหลือเดือนละห้าพัน
มันจะไปพออะไรอะคุณแค่ค่านมลูกก็หมดแล้ว
งั้นมันก็เรื่องของคุณดิ จัดการเองแค่นี้ไม่ได้เหรอ
เขาเอาเงินหนึ่งแสนไปซื้อกรมธรรม์ให้ฉัน ถ้าฉันตายเขาจะได้เงินสองล้าน
มีอะไรโทรตามฉันทั้งวันเลย
วันนี้วันเกิดฉัน คุณลืมเหรอ คุณจำได้ไหม เมื่อก่อนเราจนมาก ฉันทำงานหนักเพื่อให้เราได้มีทุกวันนี้ แต่คุณบอกให้ฉันลาออกจากงาน
น่ารำคาญว่ะ จะรื้อฟื้นความหลังทำไมวะ
วันนี้เลขาคุณมาหาฉัน
หยุดแกล้งโง่สักทีเถอะค่ะ คุณก็รู้ว่าฉันกับบาสอะเป็นอะไรกัน ฉันแนะนำนะให้คุณไปหย่าดีกว่า รถคันนี้ บาสเขาซื้อคุณเหรอ
คันละหนึ่งล้านน่ะ เธอชอบไหมล่ะ
อีกหน่อยอะมันก็เป็นของฉันแหละ
รถของฉัน ฉันจอดมันไว้ไม่เคยเอามาขับเลย ฉันภาวนาขอให้คุณไม่ยุ่งกับรถคันนั้น แต่แล้วคุณก็ทำมัน คุณทำให้ฉันผิดหวังมาก กรมธรรม์ที่คุณทำให้ฉัน มันจะหมดอายุภายในไม่กี่นาที
นี่คุณจะบ้าเหรอ
คุณมีเมียคนเดียวไม่ได้เหรอ มันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อเช้าฉันไปตลาดมาแล้วไม่มีเงินซื้อเนื้อสด คุณจำสัญญาของเราสองคนก่อนแต่งงานได้ไหม ว่าคุณกับฉันสาบานว่าจะอยู่ร่วมกันตลอดไป
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ